สวัสดีครับวันนี้จะพาเข้ามาดู ผลกระทบนะฮะจากฝนตกหนักๆนะฮะ ที่สำคัญเลยการที่เขานิยมยกโคกหมายถึงว่าทำโคนนะยก กระเปาะ สูงๆนะฮะ อีกปัจจัยหนึ่งก็ ที่ลุ่มส่วนมากจะทำเนาะ หนีน้ำนะครับไม่ให้น้ำขัง นะครับ แล้วผมเป็นที่สูงลงแต่มันก็จะมีบางที่ที่มันเป็นแอ่ง นะครับ แต่ปีนี้เป็นปีที่ฝนตกเยอะจริงๆแล้วก็ จะเห็นสภาพก็เสียดายนะฮะ นี่นะฮะ ที่ใครบอกว่าชอบ ลองปลูกทุเรียนใกล้ๆน้ำอยู่กับน้ำให้มันแฉะๆก็ อันนี้พื้นที่ภูมิภาคของผมเนาะ นะครับระยองนะครับ แต่ระยองก็ภูมิภาคก็แตกต่างไปอีกนะครับพื้นที่นะครับ ดินลูกรังดินร่วนปนทรายของผมเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ทรายเขา เป็นดินร่วนปนทรายไม่ใช่หินนะฮะ สภาพเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็น้ำแฉะ แล้วก็ ไม่ได้ทำทันเราก็ไม่ค่อยได้อยู่กับเขาตลอดเนาะ วันหยุดก็กลับมาทิ้งฉีดยาตัดหญ้า เนี่ยฮะ ปัจจัยสำคัญเลยทุเรียนไม่ชอบน้ำแฉะๆนะครับ ไม่ชอบเลย เริ่มถ้าสังเกตอาการอีกอาการหนึ่งนะฮะของทุเรียนไม่ชอบน้ำก็ใบเริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองเริ่มปล่อยใบ จนในที่สุดก็เป็นสภาพแบบนี้นะครับ ก็มาแชร์กันนะฮะ ก็ควรที่จะยก โคก ให้มันสูงนะในสภาพพื้นที่ที่มันแลเป็นลุ่มและแฉะน้ำขังอยู่ตลอดนี้เขาไม่ชอบนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวยังไงผมก็ต้องมาซ่อมมัน เสียดายมันก็ร่วมกับ2 ปีแล้วอะนะ เห็นไหมฮะ ผมเข้าใจหลายๆท่านรวมตัวผมด้วยนะครับที่ว่าปลูกไปแล้วแล้วก็มีปัญหาแบบเนี้ยแต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับก็มาแชร์กันนะครับผมสวัสดีครับ